ตัดมาสี่โดไม่มีคำสุภาพเลย
ผัวใหม่
ไม่ไม่ใช่ผัวใหม่นะครับน้องไม่ใช่ผัวใหม่นะครับก็คือเอ่อ
วันนี้พาผัวใหม่มาหรอคะ
หกโดอะกูยังไม่เห็นความสุภาพของโดเนทเลย
คือกูนะครับ
วันนี้ลงทุนเยอะเกินไปครับ
อ่าถูก
กูไม่แต่งตัวมึงบอกลงทุนเยอะเกินไปไม่ชอบเออ
เหยดเหยดคู่หูปอ เป็ดเอ็กเปรต
ไม่ใช่เป็ดเอ็กเป็ดไอเป็ดกลับไปแล้ว
กลับไปแล้ว
แต่
ครับ
น่าเกลียดมึงหยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้
กูไม่ได้จะกินข้าวน้องกูไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้จะมากินข้าวนะครับน้องลุงเอไม่ได้จะมากินข้าวมาไลฟ์ขำๆ
มึงไม่ต้องเอาข้าวมากินมันน่าเกลียด ฟังอีกครั้งนะครับ ช้าช้าชัดชัดมัน
เราถือข้าวมาไหม
ได้
น่าเกลียด
มันกลัว คนดูกลัวกูกลัวลุงเอเอาข้าวมากิน
ทำไมอ่ะ
แวนโกรบกวนถล่มรุมหาชนของลุงเอหน่อยครับ
มันบอกน่าเกลียด เนี่ยแวนโก้ตลกรู้มหาชนลุงเอหน่อยมึงรู้จักรู้มหาชนไหม
ดูไงครับลุง
มิด
นั่งดีกว่า
รู้ รู้มหาชนนะ
ไอ้คนฝั่งขวาลุงเอเป็นคู่อวยไรฮะแอกทำคู่อวยไร
บอกมึงแอคเขาบอกมึงแอคนี่สภาพนี้แอคกูว่าประเทศไทยนี่ไม่มีใครแอคแล้วเนาะไม่มีใครไม่แอคแล้ว
สวัสดีครับพี่โกติวันนี้ไลฟ์ขายแคคตัสไหมครับ
ไม่ใช่โกตี
น้อง น้องกูไม่ได้มากับโกตินะครับแวนโก้นะครับ
เอาแอดนายมาแทนไอตัวนี้
เป็นโกครับ
นะ
หน่อยครับคิดถึงแอดนาย
มึงให้มัน นู่นมันไปอยู่กับเป็ดแล้วมันแยกแลกแลกพนักงานกันแล้ว
แจ้งพนักงานครับ
นั่งเงียบเงียบไปเหอะไอสัตว์อย่าพูดมากเย็ดแม่
เป็นไงเถื่อนดีไหม
ดีครับ
เคยเจอ
สิบโดเนทนะครับ แม่ง
เขาแวนโกมึงแวนเกลื่อน
แวนเกื้อนพ่อมึงเถอะแวนเกื้อนไอ้ควาย เดี๋ยวกูให้แวนโก้ ดิดด่าคนดูให้แม่งเลยเอาไหม
เออด่าแม่งเมื่อพี่
ลงไปเหอะ
เอาไหม
เอาดิ
เอาไหมเดี๋ยวให้แวนโก้ดิดด่าคนดูลุงเอหน่อย
เอาดิ เอออย่างเงี้ยถอยๆไม่ชอบเลย
เออกูชอบเลยทีเนี้ยทางของมึงเลยมึงปกติมึงไลฟ์
ชอบเลย
TikTok บินตลอด
กูกำลังแปรงฟันเลย
บินดิ
อันนี้ไม่บิน
มารึงจะมาตอนนี้ทำไม
อ่ะอันนี้คือด่าได้เต็มที่ไหมครับลุงเต็มที่
ด่าได้เต็มที่ เอาไม่เอาเดี๋ยวให้แวนโก้
เอาไหมอ่ะมึงเอาไหมอ่ะ
ดิดด่าพวกมึง
เออแปรงฟงแปรงฟันอ่ะ
เออมึงใจเย็นใจเออใจเย็น
พี่โกยังเสือแมวมังกรสัตว์ตัวไหนตัวใหญ่สุดครับ ใช่ครับ
อ่า
ลงมังกรหมดตัวเลย
มังกร
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอ
อ่า
แปดสิบแปด
มึงพูดเองนะมังกรนะ มันมันพูดถึง
เก็บค้างไม่อยู่ทำไมมันแยกอย่างนี้
เว็บพนัน มันให้มึงเลือกเว็บพนันกุ้งเสือมังกรมึงเลือก
อ๋อ อ๋อคือคืออันนี้เราโดนละอันอันนี้เราโดนมาเล่นนะ
คือมึง มึงสนับสนุน
พี่โกแรปเหมือนตอนออกรายการให้ดูหน่อย
ขอโทษขอโทษครับ ไม่รู้
อ่าแล้วเหมือนตอนออกกลางให้ดูหน่อย
ครับ
ได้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 
อ่า
เดี๋ยวแรปด่าพวกแม่งอ่ะ
เออใจเย็น
ไม่ลงทุนเลยนะ
ครับ
เอ ไอ
เดี๋ยวมึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอโดเนทก่อนทักทายคนดูก่อน
อ่า อันนี้ทักทายอยู่
ทักทายอยู่ใจเย็น
อันนี้ intro
อ่า intro
ใครถาม
intro
ไม่ กูเอามายืนยันเวลาเป็ดมันไปไหนมาไหนอ่ะอย่าให้กูพูด
ครับ
ลงทุนมากไปวะกรูไม่ชอบแต่งตัวลงทุนมากไปเหมือนประชดกันอะ
ลงทุนยังไงอ่ะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ต้องเสือก
มึงลงทุนกันยังไงไว้ใส่เสื้อยืดตัวเดียวเนี่ย
ผลัดกันหรือรูบงหน่อยครับบักอ้วน
เออกางเกงขาสั้นทุกคนเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ย
มึงอยากจังไรเถอะใครมาก็ผัดกันหรือบุกบือบือลูโบงมึงคิดดูถ้าพี่ซีเคมามานั่งฟังผัดกันหรือบือลูโบง
กูอยากโดนลาออกวะขอนินทาหน่อยไอ้ช้างน้ำ
มึงไงช้างน้ำไอ้เหี้ย
เออไอ้ช้างเย็ด
เออแม่งรับด่าแม่งเลย
เออ มึงกับพยูน
หุบปาก ไม่ต้องเสือก
ไอ้นี่มันคิดคำเก่งนะกูบอกมึงนะมันราชาคำศัพท์นะมึงก็รู้นะมึงอย่าเป็นประมาทเขานะ
เออ เออ
เออ
เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมาย เมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา
โอ้ มอม้า
มามาม่ามาม่าพ่อมึงตาย
นี่มามาพ่อ เรียบร้อยนะครับ
พี่ซีเคมาวันนี้เหรอ
<laughs>
พี่ซีเคมาวันที่สามครับสแกนต้อนรับหน่อยครับคมเต้นเหมือนมา
ครับ
ไอ้โตเต้นไม่เป็นน้อง
มอง มองครับ จัดไปหนึ่งแปะ
เดี๋ยวกูเต้นให้ดู
ลุงรอรอดูพันกันนี่
อ๋อเราดูพันก่อนเฮ้ยเอาคุณร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ยเห็นไหมมันหิวเงินนะเนี่ย
รอดูพัน
วันนี้มีกองปราบมาดูนะไลฟ์ดีๆหน่อยนะเอ
อ่า เราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเต้นให้นะครับร้อยเจ็ดสิบเก้าขอบคุณมากนะครับน้องเซเว่นขอบคุณมากครับนะฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
อยู่ใกล้ขนาดนั้นแล้วยังไม่ได้กลิ่นเปรี้ยวอาจเสี่ยงโควิดนะครับ แนะให้ไปที่โกไปหาหมอ
ไม่ครับนี่คนไม่ใช่เชื้อโรคนะครับน้อง
เออ
อันนี้น้องพูดแรงเกินไป
พ่อโกชื่อไรครับ พ่อลุงเอชื่อมิตรแม่ชื่อนุช
ผมผมผมไม่ได้อยากรู้ครับผมไม่ไม่ล้อโตโตแล้วครับ ไอ้มิด
ไม่ต้องสนใจผมผมมันประโยชน์ไม่มีใครอยากจะฟังโดนี้หรอกแค่ยี่สิบไม่ต้องสนใจ จากใจคนมียี่สิบ
มึงเนี่ยเหลี่ยมเยอะนะ ไม่ใช่ครับน้องไม่ได้ไม่สนใจนะครับน้อง
ยี่สิบก็สนใจครับยี่สิบก็สนใจครับ
นะครับไม่ใช่นะครับ
ครับ
นะฮะไม่ได้หิวหิวไอ้ก้อหิวกูไม่ได้หิวกูไม่ได้ดอโลพันเป็นคนพูด
ครับ
ก็มาดิไออ้วน
กูมันด่ามึงไอ้อ้วน
อันอันอันนี้แรงไป
รับมาดิ มัน
อันนี้แรงไป
แค่นี้มึงแรงแล้ว
แรง
แค่นี้มึงเจ็บแล้วด่าไอ้อ้วนมึงเจ็บแล้ว
เก็บทรงม่าอยู่
โอ้โห เก็บทรงไม่อยู่เขาร้องเพลงมึง
มึงฟังเทปไหนเนี่ยยู
ใครรุกใครรับครับลุงเอคางแยก
ยาวขนาดเนี้ย
ลุกรับพ่อมึงเถอะลุกรับเฮียอะไรไม่ได้ลุกรับน้อง
เออกูไม่ใช่เกย์น้อง
เออ เฮียใครลุกใครรับ
อ่า
คนซ้ายแวนโก๊ะคนขวาแวนด้า
ตรงเปล่งมังคงมึงใช้น้องก็น้องก้อยน้องฟงน้องใจ
พ่อไต
อืมเนี่ย ก็ รอดูคลิปนะพี่เป็ดเขามาถ่ายอยู่ที่บ้านนะครับมานะครับ
ลูกอีเหี้
ครับ
การด่าแบบลูกคอลูกอี
ย
เก่งนะ
ลุงเอครับ
เก่ง
ครับครุยไร
เก่ง
อืมเนี่ยการด่าแบบมีชั้นเชิงนะครับอ้วนคู่กูขอแบนเฮียนี่ก่อนกูไม่ชอบ อ้วนคู่
ตากแดดเทเอดีดำ
แป๊บนึงนะครับ
แล้วแบนกินด้วย
นะครับกูแบนจริงกูบอกแล้ว
อุ้ยลุงแบนอย่างนี้เหรอ
กูแบน
ลุงลุง สุดอ่ะ
คนดูเป็นหมื่นกูแบนไปแล้วห้าพัน
พี่มอสมาขอหนึ่งสเต็ปแวนโก๊ะด้วย
จริงเหรอ
โอ้ย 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 ฉันต้องถูกข่วยกระดกกระดกกระดกใจหายมันใจหาย
อ่ะพี่มอสร้องเพลงให้ฟังถูกกล้วยกระดกกระดกกระดก
จิตรกรไทยก็มีแต่มุงเลือกใช้ชื่อจิตรกรชาวดัตช์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโก๊ะชังชาติ
ขอโทษทีนะผมยังอึ้งอึ้งอยู่ ผมผมอันนี้มันอะไรนะ
เขาบอก ชังชาติ
โอ้ยยะ
ไม่ใช่ชังชาติ
จิตรกรไทยก็มีมึงเลือกใช้ชื่อแวนโกะจิตรกรต่างชาติมึงชังชาติ
มีพิรุธ
ก็
ขอบคุณสิบเก้าจะไปเช็คยี่สิบจะไปเช็คด้วยครับ
ดูให้แขกนั่งเก้าอี้ไม้ส่วนมุง
ก็กูชื่อโก
อ๋อ
นั่งเก้าอี้หนังราคาเป็นหมื่น
ผมอยากมีสองพยางค์ไงลุง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อมิตรแม่นุชยายถนอมตาชัย
อ้วนคู่ อ้วนคู่อ้วนคู่อ้วนคู่
กูแบนไม่ทัน
ไม่ไม่ได้
สไปโนซอรัสอียิปชีคัส อาศัยอยู่ในแอฟริกาเหนือเมื่อราว หนึ่งร้อยสิบสองถึงเก้าสิบสาม ล้านปีก่อนมีความยาวราว สิบสี่ถึงสิบหก เมตร หนัก เจ็ดถึงเก้าตัน
เอาไปเล่าให้พ่อมึงฟังอ่ะน้อง
เออเออโก้
ไอ้
ลุง
แทนกู
เหี้ย
เอหล่อมาก
หน่อยเอาเลยโก้
เออ
โกก็หล่อหล่อลงด้วย
ตอบแทนกูหน่อย
เออ
เนื้อนมบ่อไอ
เอาเลย
น้องมึงเล่าทำไมวะ
มึงตอบเลยแทนกูหน่อยนี่แหละที่กูตามหา
เออ
นาท
ไอ้โก้จัดไป
ี